ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชู
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการภราดา ดร.วีรยุทธ บุญพราหมณ์ จุดธูปเทียนบูชาพระ และทำพิธีเจิมหนังสือ
ปาเจ
ทุกคนประนมมือครับ
จริยาโหนติ คุณุตตรา ขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะ ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนานและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุ ทิง อเรเต เต ทินโนวาเทนะมามิหัง
นักเรียนทั้งหมดลุกขึ้นบนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องปฏิบัติตน ไม่ให้เป็นที่เดือดร้อน ต่อตนเอง และผู้อื่น
ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่ง เพื่อระลึกถึงดวงวิญญาณของครูผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ หันหน้าเข้าหาเวทีค่ะ ท่านทำตนเป็นแบบอย่างให้เราเห็น ท่านเคี่ยวเข็ญยอมลำบากมากเหลือล้น อบรมศิษย์สร้างชีวิตให้เป็นคน ยอมอดทนเพื่อสร้างศิษย์เป็นคนดี ศิษย์จึงนี้ประนมก้มวันทา ขอบูชาบุญคุณครูอันสูง น ครูสั่งสอนให้เรารู้อดทน และท่วมท้นเห็นหนทางย่างก้าวไป ต่อไปนี้ศิษย์คนดีขอสัญญา กับครูว่าจะไม่ทำให้เสียหาย จะขอรักเทิดทูนครูจนชีพวาย และสุดท้ายขอบอกว่าเรารักครู 尊敬的老师，我很荣幸ได้成为您的学生，今天我们聆听您的教诲，努力学习，尊敬父母。最后，我们祝福老师工作顺利，永远健康幸福。谢谢。
ลำดับต่อไป เด็กหญิงวลัยพรรณ กล่าวมอบตัวเป็นศิษย์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Thank you, teacher. Thank you, special teacher, for helping me to know the things I need to learn to live my life and grow. I'm happy you are my teacher. Thanks for all you do to make learning easy. Your lessons are fun too. Thank you, teacher, for helping us to learn what we need to know. We'll all remember you, no matter where we go. Thank you, teacher, for being so nice, kind, and good. You help us learn to make our world a better, wiser place.
ลำดับต่อไป เด็กหญิงธัญลักษณ์ กล่าวมอบตัวเป็นศิษย์เป็นภาษาไทยค่ะ
ข้าแต่ครูอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำดอกไม้ธูปเทียนแพ เพื่อกราบคารวะขอมอบตัวเป็นศิษย์ของท่าน ขอท่านโปรดรับข้าพเจ้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสัญญาว่าจะเชื่อฟังคำสั่งสอน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และนำความรู้ไปประพฤติปฏิบัติตน ด้วยความเคารพทุกประการ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้าตลอดกาลนานเทอญ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านอธิการ คณะภราดา คณะครูผู้ร่วมบริหาร ครูเกษียณ คณะครู สวัสดีศิษย์เก่าและนักเรียนทุกคน ข้าพเจ้ามิตรสำเนียง คงตระกูลทรัพย์ ขอขอบคุณคณะทำงานที่ให้เกียรติมิตรกล่าวให้โอวาทและข้อคิดกับนักเรียน ในโอกาสวันไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ตามประเพณีโบราณที่ได้ปฏิบัติกันสืบมา ก่อนที่ครูจะสอนผู้ที่จะมอบตัวเป็นศิษย์จะนำเครื่องสักการะมามอบให้ครูครูแล้วกล่าวคำปฏิญาณตนว่า จะเคารพ เชื่อฟัง และอยู่ในโอวาทของครู ขอให้ครูรับตนเป็นศิษย์ ฉะนั้นจึงมีวันนี้วันที่นักเรียนได้นำเครื่องสักการะมามอบให้ครู แล้วกล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะเคารพ เชื่อฟัง และอยู่ในโอวาทของครู ในวันนี้ ครูรับเธอเป็นศิษย์ ด้วยมุ่งคิดสอนสั่งดังปรารถนา หวังให้ศิษย์ทุกคนมีปัญญา ล้วนก้าวหน้าตามคำสอนครูทุกคน สิ่งที่เคยทำมาในอดีต ไม่ตั้งจิตหรือตั้งใจต่างส่งผล ครูขอให้ศิษย์มุ่งมั่นตั้งใจดล เปี่ยมสุขล้นด้วยทำตามคำของครู ด้วยความรักและขอบคุณ มิสำเนียงคงคุณทรัพย์
ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
Thank you.
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
หนูได้เตรียมดอกพวงไม้พวงมาลัยมาให้คุณครูด้วยค่ะ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา